งงเหรอ ต้นนี้จะใหญ่ กำลังขึ้นอยู่ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นฟาร์มนะคะเนาะ ฟาร์มงัวเขาเจ้าค่ะ สวย ตรงนี้ก็จะเป็นป่ากระเทียมที่สาวเดือนจะไป วิวรอบๆประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนั้นที่เคยไปทำวิดีโอนะคะเนาะ แต่สาวเดือนทำวิดีโอตรงนู้นค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งว่า กระเทียมมันโตหรือยัง <laughs> สาวเดือนจะพาไปเก็บกระเทียม บ่แน่ใจเนาะค่ะว่ามันโตหรือยัง <laughs> ว่ามันป่งขึ้นมาหรือยัง สวัสดีค่ะ <laughs> กระเทียมป่าขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าต้นอ่อนมากเลยค่ะ <laughs> สาวเดือนพามาเก็บกระเทียมป่า แต่ว่าต้นอ่อนค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ ป่งเต็มเลยค่ะ สาวเดือนคาดว่าอาทิตย์สองอาทิตย์สิพอดีเก็บค่ะ แต่ว่าสาวเดือนสิเอาแต่ต้นใหญ่ไปผัด สาวเดือนสิพยายามเอาต้นใหญ่ๆมันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขึ้นเต็มเลยจ้ะ เพราะว่าสาวเดือนได้กลิ่นหอมมันไหมค่ะ เวลาสาวเดือนเดินเหยียบมันเนาะค่ะเนาะ สาวเดือนได้กลิ่นหอมมันค่ะ เวลาสาวเดือนเดินเหยียบมันจ้ะ ต้นอ่อนๆน้อยๆเต็มเลยค่ะ ตรงนี้แต่ธรรมชาติดีมากเลยค่ะ เสียงนกเสียงหยังไปค่ะ เดี๋ยวรอมันใหญ่ค่ะพี่น้อง สาวเดือนคงสิได้เก็บกลับบ้านค่ะพี่น้อง จะได้เก็บกลับไทยแน่นอนเลยจ้ะ สาวเดือนคาดว่า สาวเดือนได้ตะกร้ามา <laughs> ด้วยค่ะพี่น้องจ้ะ สาวเดือนสิเอาต้นใหญ่ๆมันค่ะ ไปเบิ่งกัน นี่ค่ะ เต็มเลยจ้ะ นี่ แม่นหมดเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ตรงนี้จะแม่นเบิดเลยค่ะ ถ้ามันขึ้นค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะ นี่แม่นเบิดเลยค่ะนี่ กำลังป่งค่ะ นี่ค่ะ ต้องเอาจอบมาขุดเนาะค่ะ สิได้ฮาก ค่ะ กำลังขึ้นอ่อนๆ ถามว่ากินได้ กินได้เด้อค่ะนี่ แซ่บคือกันค่ะ กินทั้งใบทั้งต้นทั้งดอก เดี๋ยวก็มีดอกมันขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ สาวเดือนจะไปผัด สาวเดือนเอาไปบ่หลายค่ะ เพราะว่ามันยังบ่ใหญ่อยู่ ประมาณ 5-6 นิ้วได้ค่ะ เยอะเลยค่ะเนี่ยกำลังขึ้นอ่อนๆเนี่ย สาวเดือนก็จะเลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆมันเนาะ แล้วก็อาทิตย์หน้าค่ะสาวเดือนวันหยุดคุณสามีเดี๋ยวให้คุณสามีพามาเก็บอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะทุกอย่างกำลัง เข้าหน้าสปริงเข้าหน้าเขาเรียกหน้า ต้นไม้ต้นไหล โป่งขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ จะไปผัดใส่หมูกรอบผัดใส่อะไรก็อร่อยได้พี่น้องผัดน้ำมันหอยเอาไปแกง เอาไปต้มก็แซ่บค่ะไปลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย นี่ค่ะ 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 เอาไปทำกับข้าวเย็นนี้ค่ะพี่น้อง สาวเดือนได้เมนูแล้วสาวเดือนจะไปผัดใส่น้ำมันหอย นี่ค่ะ แล้วต่อไปก็จะมีหน้าเก็บเห็ดนะคะพี่น้องค่ะ รอชมคลิปเก็บเห็ดสาวเดือนเลยจ้าอีกไม่นานนะคะเนาะ นี่ค่ะจะได้หัวมันมานี่คือหัวกระเทียมป่าค่ะมันจะอยู่ข้าง ในดินเนาะค่ะเนาะถึงเวลามันก็จะโตขึ้นมา งอกขึ้นมาให้เราเก็บเรากินค่ะ นี่ค่ะไม่ต้องดราม่าค่ะพี่น้องจ๋ามันขึ้นเองเยอะมากค่ะขึ้นเองทุกปีของมันค่ะถึงเวลามันก็จะขึ้นมาของมันเองเนาะเนาะ นี่ค่ะต้นอ่อนนี่ ขุดเอา งัดเอางัดเอา เอางัดเอาค่ะ มาค่ะมาเก็บ กระเทียมป่า รสชาติคือกระเทียมนี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่ามันสิอ่อนกว่า ฉุนอ่อนกว่า แซ่บค่ะหวาน แซ่บหวาน ค่ะมันขึ้นเยอะนะคะ <laughs> ม่วนเก็บเลยค่ะ <laughs> บ่ได้มาเอาเทื่อละต้นจั่งซี้เด้อค่ะ มันสิเป็นกอเป็นเหง้าขึ้นเลยเด้อค่ะ เป็นกอเป็นเหง้าเราก็จับแล้วก็ทิ่มลงไปดึงขึ้นมาเลยค่ะ เยอะเลยแม่นค่ะนี่ ถ้ามันขึ้นนะ กำลังขึ้นโป่งมอยอแม่เย นี่ค่ะ กำลังขึ้นมอยอแม่เย ต้นอ่อนมัน เต็มเลยเนี่ย เลือกแต่ต้นใหญ่ๆกันเนาะ นี่เลือกแต่ต้นใหญ่ๆ สาวเดือนใส่หมวกเพราะว่า พี่น้องคะเต็มเบิดนี่เลยค่ะ แม่นเบิดเลยค่ะเนี่ยเดินไปเหยียบหมดเลย นี่ต้นอ่อนมันเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะต้นอ่อนมันนะ ป๊าดเต็มหมดเลย ถามว่าเหยียบไม่เหยียบค่ะ สาวเดือนเดินมาดูดอกไม้นี่ค่ะดอกไม้ป่า สวยไหมคะ ดอกไม้ป่าขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นกระเมนค่ะสวย ดอกเหลืองๆป้า แม่นมือเลยค่ะ กระเทียมป่ากำลังขึ้นเต็ม ดอกไม้ป่าสวยเลย นี่ค่ะ สวย ไหมคะดอกไม้ป่าสวย ตรงนี้เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ แล้วต้นพอดีเก็บค่ะ ค่ะ ต้นนี้ได้6ต้นค่ะ6เงาค่ะ พอดีเก็บเลยค่ะ เยอะเลยค่ะตรงนี้ นี่ค่ะ ต้นเยอะต้นใหญ่จังหน่อยอยู่ค่ะ เอาค่ะเอาได้ เอาไปคั่นส้มผักแซ่บๆด้วยพี่น้อง ทำส้มดองนะคะเนาะส้มผักดอง ค่ะ สาวเดือนจะเก็บนะคะรีบกลับบ้านแล้วค่ะ เก็บเปล่าเก็บคุณสามีถ่ายเนาะ <laughs> จะโมงแล้วบ่รู้ ค่ะ ต้นนี้จะใหญ่ กำลังขึ้นเยอะเลยค่ะ อยู่ โคนหินด้วยค่ะเนี่ยโคนหินพวกหิน เดี๋ยวดูดีๆด้วยค่ะมันมีต้นไม้ที่แบบว่าคล้ายกันแบบนี้ค่ะ ที่กินไม่ได้นะคะเนาะ เก็บต้องระวังศึกษา ของป่าเนาะค่ะเนาะต้องศึกษา เยอะค่ะ สาวเดินที่กำใหญ่เลยเด้พี่น้อง กำใหญ่เติบแล้ว <laughs> รีบกลับบ้านนะคะเนาะ โอ้ย ในโขดหินนี่ค่ะ เราไม่เอาออกเราขยับเฉยๆ <laughs> อนุรักษ์ว่าพี่น้อง โขดหิน อนุรักษ์ธรรมศาสตร์ ค่ะ ดูทั้งหัวทั้งเหงา สวยงาม หอม อร่อย เอ้ย <laughs> หัวมันก็ ค่ำแล้วมั้งพี่น้อง ข้อยว่า สาวเดือนฟ้าวกลับบ้านก็ มาทำคลิปกินพร้อมนะคะ ไปล้างออก ขาวจุนพูนเลยเลยค่ะเนี่ย สาวเดือนสิเฮ็ดเมนูหยังสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ สาวเดือนขออนุญาตเก็บค่ะพี่น้อง ฟ้าวอยู่เด้อค่ะ ล้างกระเทียมค่ะ ล้างน้ำอย่างนี้ค่ะ ไปแล้ว บรรยากาศล้างกระเทียมป่าสวยมากเลยค่ะ มาค่ะ สาวเดือนสิพาผัดกระเทียม กระเทียมป่าที่สาวเดือนเก็บมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ล้างทำความสะอาด สาวเดือนใส่ซอสหอยนางรม ซอสแม็กกี้ แล้วก็ซีอิ๊วขาวแค่นั้นค่ะ แล้วก็ใส่หมู หมูติดมันค่ะ สาวเดือนมักมักจ้ะ หมูติดมัน <laughs> แล้วก็มีกระเทียมกับพริกค่ะพี่น้องจ้ะ สาวเดือนจะมาผัด มาดูขั้นตอนวิธีผัดเลยจ้ะ ง่ายๆ แบบเร็วๆ แค่นี้ค่ะ